กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับวันนี้ก็จะมา spoil ผลและสรุปเนื้อเรื่องนะครับของ AEW Rampage วันที่ 27 สิงหาคมปี 2021 นะครับผมวันนี้เนี่ยใน AEW Rampage นะครับก็จะมีคู่ปล้ำอยู่ 3 คู่ คู่แรกนะครับก็จะเป็น Jurassic Express แล้วก็ Lucha Bro นะครับคู่ที่2เนี่ยจะเป็น Tay Conti ครับเจอกับ The Bunny คู่ที่ 3 ครับ Kenny Omega Brandon Carter เจอ Christian Cage แล้วก็ Frankie Kazarian นะครับ 3 คู่เป็น tag team 2 คู่แล้วก็เป็นผู้หญิง 1 คู่นะครับผมเอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคู่แรก Jurassic Express กับ Lucha Bro นะฮะคู่นี้เนี่ยเป็นการหาผู้ชนะเลิศนะครับในทัวร์นาเมนต์หาผู้ท้าชิงอันดับ 1 แชมป์ AEW Tag Team World Champion นะครับ ซึ่งผู้ที่ชนะเนี่ยก็จะไปเจอกับ Young Bucks ใน All Out นะครับในการปล้ำแบบกรงเหล็ก แมตช์นี้เนี่ยต้องบอกว่าโคตรมันครับทุกคนและสมบูรณ์มากๆแมตช์นี้คือดีเลยอัดกันมันหยดต่อเนื่องท่าสวยไม่มีพักเลยครับจังหวะลุ้นเนี่ยไม่ต้องบอกเพราะว่าตามสไตล์ AEW อยู่แล้วนะครับคือลุ้นกันตัวโก่งมี double team มันๆมีจังหวะโหดๆให้ดูเพียบเลยครับแมตช์นี้เนี่ยถ้าใครลังเลผมแนะนำให้มาดูเลย ตอนจบนะครับ Lucha Bro เนี่ยใส่ double team ไป2ชุดก่อนจะกดนับ3ไปส่งผลให้ Lucha Bro นะครับกลายเป็นทีมที่จะได้ชิงแชมป์กับ Young Bucks ใน All Out หลังจบแมตช์นะครับ Young Bucks เนี่ยขึ้นมากระทืบ Lucha Bro แบบทักทายนิดหน่อยก่อนที่ Jurassic Express เนี่ยจะขึ้นมาช่วย หลังจากนั้นครับมิโร่เปิดตัวออกมานะครับแต่ระหว่างที่เดินออกมาเนี่ยก็โยนฟิลโกเดลโซออกมาด้วย มิโร่เนี่ยบอกว่า เฟลโกนายได้บางอย่างที่นายไม่สมควรจะได้ แต่ฉันว่าอย่างแรกสิ่งที่นายควรจะทำก็คือเสนอหนังหน้าของนายให้ทุกคนได้เห็น มิโร่ถอดหน้ากากนะครับแล้วก็ถีบหน้าของเฟลโกเดลโซกองไปก่อนที่เอ็ดดี้คิงตันนะครับจะเปิดตัวออกมาอัดกับมิโร่จนกรรมการเนี่ยต้องมาแยกออกไป คู่2นะครับไทคอนที่เจอกับเดอะบันนี่คู่นี้เนี่ยสู้กันเพราะว่าทั้งคู่ไปเถียงกันใน AEW Dynamite นะครับแล้วก็มีการตบหน้าตบตาดึงหูจิกผมกันอยู่วันนี้ก็เลยมาสู้กันใน AEW Rampage นั่นเอง คู่นี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเขาปล้ำดีนะช่วงแรกๆเนี่ยคือดูดีเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆมันดูวุ่นวายไปนิดนึง คือตัวนักมวยปล้ำเนี่ยไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะครับต้องบอกไว้ก่อนแต่ว่าผมรู้สึกว่าการ set up ท่าของนักมวยปล้ำเนี่ยมันยากเกินไป นะครับมันจะต้องล็อกต้องยกต้องหิ้วต้องหมุนต้องฟาดคือวุ่นวายเอาเรื่องเลยแต่ที่เหลือเนี่ยค่อนข้างโอเค ตอนจบนะครับเดอะบันนี่เอาสนับเนี่ยต่อยไทคอนตี้ไปแล้วก็กดนับ 3 ตัดภาพมาสัมภาษณ์ก่อนคู่เอกนะครับ kenny omega ถูกถามว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยคุณจะป้องกันแชมป์ใน All Out คุณกลัวไหมว่าวันนี้เนี่ยจะโดนจัดการจนเกิดอาการบาดเจ็บ kenny omega บอกว่าวันนี้เนี่ยมันจะเหมือนการวอร์มร่างกายของฉัน เมื่อถึงเวลาใน All Out เนี่ยฉันจะจับคริสเตียนเคจขึ้นมาบนบ่าใส่ One Winged Angel แล้วก็ส่งคนดูกลับบ้านอย่างมีความสุขคริสเตียนเคจนะครับถูกถามว่าพวกเขาเนี่ยกังวลไหมเรื่องอาการบาดเจ็บในคืนนี้คริสเตียนเคจบอกว่าฉันไม่สนเรื่องอาการบาดเจ็บ ไม่ว่าฉันจะเจ็บหรือ kenny omega จะเจ็บใน All Out ฉันจะจัดการ kenny omega เอาเข็มขัดที่พาดอยู่บนบ่าของมันมาเป็นของฉันให้ได้ แต่ภาพมาคู่ที่ 3 นะครับ คู่เอก kenny omega กับแบรนดอนคาร์เตอร์นะครับ เจอคริสเตียนเคจแล้วก็แฟรงกี้คาซาเลียน แมตช์นี้สนุกแบบปั่นๆครับทุกคน ฝั่งของเคนนี่เนี่ย การปล้ำในแมตช์นี้มีความ entertain ค่อนข้างสูงเลยนะครับ คือเป็นแมตช์เกือบตลกเลยแหละ ในขณะที่ทางของคริสเตียนเคจแล้วก็แฟรงกี้คาซาเลียนนะครับ ปล้ำจริงจังหวังเอาชนะเลยท่าเท่ๆ สวยๆ เพียบนะครับ แต่ด้วยความที่ตัวแมตช์นี้เนี่ยในด้านของเคนนี่มันมีคนเยอะนะครับ มันมีดอนคาริส มันมีนาคาซาวะที่ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ข้างเวทีนะครับ มันก็เลยมีจังหวะมั่วๆนิดหน่อย แล้วมันให้ความรู้สึกว่ามันวุ่นวายไปนิดนึง แต่ผมมองว่าอันนี้เป็นเรื่องของมุมกล้องที่จัดการไม่ดีนะครับ มันทำให้เห็นคนยัวเยียยัวเยียไปหมด มุมกล้องไม่ได้เลือกมุมกล้องที่ดูแล้วสบายตา เห็นเหตุการณ์ที่ชัดเจนนะครับ ตอนจบเนี่ย kenny omega หนีกลับไปทางเปิดตัวครับ ปล่อยให้แบรนดอนคาร์เตอร์เนี่ยโดน Killswitch กดนับ3ไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับลูชาโบได้เข้าไปชิงแชมป์ tag team ใน All Out เหตุการณ์ที่ 2 ครับมิโร่กับเอ็ดดี้คิงสตันเนี่ยออกมาอัดกันในวันนี้ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรก Jurassic Express ครับเจอกับลูชาโบ ลูชาโบเอาชนะไปได้ คู่ที่2นะครับไทคอนที่เจอกับเดอะบันนี่ เดอะบันนี่เอาชนะไปได้ คู่ที่3 kenny omega แบรนดอนคาร์เตอร์นะครับเจอกับคริสเตียนเคจแล้วก็แฟรงกี้คาซาเลียนคริสเตียนเคจกับแฟรงกี้คาซาเลียนเอาชนะไปได้ จากที่ดู AEW มา 4-5 ตอนนะครับ ก็รู้สึกว่าการที่ตากล้องไม่จับเหตุการณ์สำคัญเนี่ยทำให้ผมค่อนข้างสับสนนะครับ โดยเฉพาะจังหวะที่ดึงความสนใจของกรรมการกล้องไม่จับเลยครับทุกคน มันทำให้เราไม่รู้ว่า เอ๊ะ ที่มึงกระทืบอยู่เนี่ยกรรมการเห็นหรือกรรมการไม่เห็น ในจังหวะที่เหวี่ยงขึ้นเวทีกรรมการก็เดินมาด่า แต่แบบเอ้าไม่แพ้ฟาวล์เหรอ ในขณะที่บางคนแค่เดินไปจับตัวนักมวยปล้ำก็โดนไล่กลับไปหลังเวที อันเนี้ยทำให้ผมค่อนข้างที่จะไม่เข้าใจนะครับว่าเอ๊ะสรุปกฎมันเป็นยังไงกันแน่ ผมไม่ได้ดูค่ายมวยปล้ำอินดี้มากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมบางครั้งมัน DQ ทำไมบางครั้งมันไม่ DQ นะครับ อีกเรื่องนึงที่ผมเห็นแล้วก็ขัดใจก็คือกรรมการมันเก่งไหมทุกคน กรรมการแม่งยืนเถียงกันนักมวยปล้ำกระชากนักมวยปล้ำผลักนักมวยปล้ำคือแบบเฮ้ยมึงเป็นกรรมการนะมึงจะเก่งขนาดนี้ไม่ได้นะมึงไม่ superkick ใส่นักมวยปล้ำไปเลยล่ะ ผมรู้สึกว่ากรรมการอ่ะตัดสินตามกฎกติกาโอเคแต่ไม่ใช่ว่าแบบไปถกแขนเสื้อดึงหน้าเถียงกับนักมวยปล้ำเรารู้สึกว่าแบบกรรมการก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบไปเก่งใส่นักมวยปล้ำอ่ะ คือเขาทำผิดกฎคุณก็ต้องแจ้งเป็นเรื่องเป็นราวว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันจะปรับคุณแพ้นะถ้าคุณมีปัญหากับฉันเนี่ยฉันจะปรับคุณแพ้อันนี้โอเคแต่ไม่ใช่ว่าแบบยังไงเล่าเอาไหมเล่าฟังดิวะกูเป็นกรรมการนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้กรรมการกับนักมวยปล้ำอยู่ในระดับเดียวกันทุกคนแล้วเรารู้สึกว่า ถ้าอย่างนี้กรรมการก็สู้นักมวยปล้ำได้หรือเปล่า นะครับเรารู้สึกว่าเฮ้ยกรรมการควรจะใช้กฎเป็นข้อได้เปรียบมากกว่าความเก่งกาจ ในมุมของผมนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ในด้านของตัวแมตช์วันนี้เนี่ยคือดีเลย สนุกเลยนะครับเป็น1ชั่วโมงที่ enjoy มากๆผมนั่งดูไปแล้วก็นั่งกินขนมไปเรื่อยแบบแมตช์แม่งดีนะครับสนุกจริงสนุกจริงรู้สึกว่าใน AEW Rampage เนี่ยมันมีชั่วโมงเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่า พวกเขาต้องจัด1ชั่วโมงเนี้ยให้เต็มที่เว้ยเพราะว่าให้คนได้เสพ มวยปล้ำอย่างเต็มที่ใน1ชั่วโมงอ่ะในขณะที่ Dynamite เนี่ยมันมี2ชั่วโมงใช่ไหมครับ <coughs> ในขณะที่ Dynamite เนี่ยมันมี2ชั่วโมงใช่ไหมครับเขาสามารถกระจายแบบอ่านเนื้อเรื่อง การเปิดตัวการกระทืบกันหลังแมตช์การอันนั้นอันนี้เยอะแยะแจกจ่ายกันไปตามสมควรแต่ว่า AEW Rampage รูปแบบของรายการเนี่ยมันจะเป๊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 ะมากเลยเพราะว่าเวลามันกระชับมันดีนะครับเพราะว่า pattern ทุกสัปดาห์มันจะเหมือนกันทีนี้แมตช์มันก็จะสนุกเพราะว่าเวลามันน้อย ทุกคนก็จะใส่กันอย่างเต็มที่เต็มที่เต็มที่เพื่อยกระดับโชว์ให้มันสูงขึ้นมาก็ถือว่าเป็นการทำโชว์ที่ยอดเยี่ยมของ AEW นะครับก็ สนุกมากจริงๆนะฮะติดตามกันใน AEW All Out AEW All Out เนี่ยมีวันอาทิตย์ที่5กันยายนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์หน้าก็จะมี AEW Dynamite อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ AEW Rampage อีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะถึง All Out ในวันอาทิตย์ที่5กันยายน นะครับผมยังไงก็ติดตามกันว่าใครจะเจออะไรยังไงกับใครบ้างนะครับและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะสรุปให้ฟังว่า ใน AEW All Out นะครับจะมีใครสู้กันบ้าง สำหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมข้อมูลก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างผมจะรีบเข้ามาตอบให้เร็วที่สุดนะครับแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ